กรณีที่อบจ.สงขลาเตรียมที่จะกู้เงินจำนวน สองพัน ล้านบาทเพื่อซ่อมถนน เจ็ดสิบสี่ สายนะคะก็ทำให้วันนี้ค่ะทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเตรียมที่จะหารือกันในเรื่องนี้ค่ะขณะที่มีความเห็นจากประชาชนในพื้นที่นะคะก็แนะว่าควรที่จะซ่อมถนนที่ชำรุดหนักเสียก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ภาคเก้าและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบห้าเข้าพบกับนายวินยูสิงหเสมท้องถิ่นจังหวัดสงขลาเพื่อหารือกรณีการกู้เงินจำนวน สองพัน ล้านบาทของอบจ.สงขลาในโครงการซ่อมแซมถนน เจ็ดสิบสี่ สายโดยแยกกู้จากกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.จำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทและกู้จากสถาบันการเงินอีก หนึ่งพัน ล้านบาทหลังพบข้อกังวลจากระเบียบในการกู้เงินจากกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.ต้องใช้ประกาศคณะกรรมการเงินทุนส่งเสริมกิจการอบจ.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการขอกู้เงินทุนส่งเสริมกิจการอบจ.ค่ะ
กู้สถาบันการเงินเนี่ยจังหวัดจะมีกรรมการอยู่เป็นคนพิจารณาว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยซึ่งเราเอาข้อกฎหมายเนี้ยมาให้เขาดูก่อนว่าทำตามกระบวนการครบถ้วนหรือยังการดำเนินการของสภาอบจเนี่ยทำถูกต้องหรือไม่เนี่ยให้จังหวัดพิจารณาจริงส่วนเรากับปปชเนี่ย ก็จะกลับไปดูในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของทั้ง ฝ่ายการเมืองที่เสนอยติเข้ามาฝ่ายบริหารนะเสนอยติเข้ามากับฝ่ายสภาที่พิจารณา เห็นชอบโครงการนี้เป็นไปด้วยความชอบไม่ชอบนะก็ว่ากันอีกทีในส่วนการกู้เงินเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราอาจจะมีหนังสือมาถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดในในข้อเสนอแนะที่เราอาจจะมีในในในช่วงต่อไปครับ
แบ่ง part การการทำงานกับอบจเอ้ยกับโทษนะครับกับทางสตงแล้ว มันจะได้ไม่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 เป็นประเด็นในเรื่องของการตรวจที่มันมีความซ้ำซ้อนของหน่วยงานตรวจสอบ ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของการที่ เอ่อปปชเองสตงเองเรามาพูดคุยในเรื่องของกระบวนการทำงาน เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด และ ไม่เป็นภาระกับหน่วยงานภาครัฐในเรื่องของการที่เขาต้องทำงาน เราไม่ได้ไปก้าวล่วงบอกว่าไปก้าวล่วงไปสั่งห้ามว่าอย่าทำอย่ากู้อย่างนั้น เราไม่ได้ถึงขั้นอย่างนั้นเป็นแค่ข้อเสนอแนะในเรื่องของการทำงานในส่วนตรงนี้ครับ
โดยภาคประชาชนในจังหวัดสงขลาก็มีการตั้งคำถามว่าเหตุใดอบจ.สงขลาจึงไม่นำงบประมาณปกติมาทำการซ่อมแซมถนนสายที่ชำรุดโดยไม่ต้องรอเงินกู้เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเสียก่อนค่ะ
ที่เราเห็นกันนะครับอาจจะมีการสื่อสารตามเพจของอบจ มันมีถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งอันตรายจริงมีประชาชนสัญจรแล้วเกิดหกล้มหกล้มจริง ตรงนั้นเนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆควรดำเนินการเลยด้วยซ้ำไปแล้วเรามีงบประมาณของอบจอยู่ที่ประมาณสามร้อยล้านก็ต้องถามกลับไปยังอบจว่าเหตุใดจึงไม่เอางบประมาณที่มีอยู่แล้วตอนนี้มาดำเนินการแก้ไขเรื่องเหล่านั้น ซึ่งเมื่อจัดจำแนกที่ผมเคยบอกว่าการจัดจำแนกถนนที่มีความเร่งด่วนเนี่ยมันมีกี่สายกี่เส้นและงบประมาณเท่าไหร่สามร้อยล้านมันไม่เพียงพอจริงหรือไม่
ทั้งนี้ทางอบจ.สงขลายังไม่ได้จัดส่งเอกสารการขอกู้เงินทั้งจากกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.และจากสถาบันการเงินมายังจังหวัดสงขลาเพื่อพิจารณาการกู้เงินค่ะเช่นเดียวกับเอกสารการทำประชาคมทั้ง เจ็ดสิบสี่ โครงการที่จะใช้งบประมาณในการซ่อมถนนก็ยังไม่ได้ส่งมาให้ปปช.และสตง.ค่ะ